ครับสวัสดีครับผมโหน่งโชว์วันนี้ก็ดูริมบ่อมองให้เป็นทะเลแล้วกันว่าเราจะมาทำอาหารทะเล แต่มีควันด้วยอาหารทะเลนี่เลยนะครับหมึก นี่จะเป็นหมึกหอม เดี๋ยวจะมาชุบแป้งทอดมา หมึกตัวค่อนข้างใหญ่นะครับเอาคีบออกไปก่อน นี่ครับเด็กเล่นน้ำครับสำลักอุกอักอุกอักกันใหญ่เลย เสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆ หมึกนี้ก็ล้างน้ำมาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับหมึกสดๆนะครับ หนังไม่ต้องเอาออก เขียงก็นี่ครับทะลุ หนวดก็หั่นนะครับเดี๋ยวเราจะนี่มียาวๆอยู่สองเส้นเดี๋ยวเราแบ่งกัน ไม่ต้องแบ่งอะเอาเลยดีกว่า ปึ๊บ หมึกหั่นเสร็จแล้วก็จะ คลุกด้วยแป้งทอดกรอบ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับตามชอบเลยถามกันจังเลยว่าใช้แป้งยี่ห้ออะไร คลุกแป้งต้องใส่ถุงมือนะครับ นี่นะครับคลุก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 ไปแบบนี้เนี่ย ให้แป้งเนี่ยเขาเกาะทั่วชิ้นหมึกเลยนะครับแบบนี้ น้ำมันที่ใช้ทอดต้องใส่เยอะๆนะครับ หมดขวด แป้งทอดกรอบ พริกไทย น้ำตาล เกลือ โซดานี่จะเป็นโซดาแช่เย็นนะครับแต่แช่ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเอาโซดาเนี่ยใส่น้ำแข็ง แบบนี้นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ โซดาแช่เย็น เหนียวหนืดกำลังดีนะครับแบบนี้ น้ำมันร้อนแล้วนะครับเนี่ยน้ำมันร้อนแล้ว หมึกนี่นะครับก็จุ่ม แป้ง อย่างนี้ แล้วก็ทอดเลย อุบัติเหตุอุบัติเหตุ โอ้ยอุบัติเหตุ โอ้ เหลืองกรอบดีแล้วนะครับก็พอเลยพอ นอกสถานที่ไม่มีกระชอนนะครับก็แบบนี้ได้ น้ำจิ้มง่ายๆเลยนะครับกับซอสพริกนั่นแหละ หมึกทอดริมบ่อพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ริมบ่อก็นี่นะครับริมบ่อ ริมบ่อเนี่ยริมบ่อที่บ้าน หมึกทอดริมบ่อขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ กับเด็กหญิงจินนี่ มาฟังเสียงกรอบกัน นี่นะครับก็เด็กๆก็พามาเล่นน้ำอยู่ บ่อยๆทุกวันเลยต้องทำอาหารให้เขากิน หลังจากที่เขาเล่นน้ำมาเหน็ดเหนื่อย เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ โอ้ ได้